ลาดกระบังเท่าไหร่นะคะ
สามสิบ สามสิบเก้า ซอยฉลองกรุง แปด แขวงทับยาว เขตลาดกระบัง
อ๋อเจ้าค่ะ
อันนี้เพิ่งมาครั้งแรก
ใช่ค่ะ
ครั้งแรกเจ้าค่ะคุณสุภาจะมาพามาค่ะ
คุณคุณสุพรพามา
คุณสุพร
อ๋อ
มาจากวัดอโศกค่ะ
โอเคครับงั้นก็รอ ตอนนี้พระท่านเรียนกันอยู่
จ้ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิบโมงครึ่งพระท่านก็จะมา
เรียนเยอะ เยอะไหมเจ้าคะ
ตอนนี้มีอยู่เกือบที่เรียนเฉพาะที่เรียนก็มีอยู่เกือบหกสิบครับ
โอ้
ตอนนี้ก็ท่านก็เรียนกันอยู่
สาธุ อ๋อ ลูกเณรเยอะ
เณรตอนนี้ สิบ ประมาณ สิบสามสิบสี่
ค่ะ
เยอะอยู่
ค่ะ ฉันสองเวลาเนาะเจ้าค่ะ
ใช่ครับเช้าเพล
เช้ากับเพลเนาะ ดีเนาะเนี่ย มาบิณฑบาตแล้วก็มารวมกันไว้อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่รวม พระเลี้ยง
ไว้รอเพลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าที่นี่ไม่มีโรงครัว ที่ที่ทำให้ ฉันโดยเฉพาะ
โรงครัวก็เนี่ยแหละครับ ก็ทำแล้วก็ มีอาหาร
มาเสริมกับที่
ไม่ไม่ไม่มีโรงครัวประจำแต่ก็มีแล้วแต่มากันอะไรอย่างนี้เจ้าค่ะ
ไม่มีโรงครัวประจำ
ก็ส่วนใหญ่นี่ถ้าอาหารมันตั้งแต่เช้าแล้วมันจะจืดมันจะชืดบางทีก็ต้องเอาไปอุ่น
เจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็โรงครัวก็อุ่นแล้วก็เอาขึ้นมาถวายพระ
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ สาธุ
เดี๋ยวโยมก็รอสิบเอ็ดโมง
คุ้มค่าไม่ไม่เสียข้าวของ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ จะได้บอกบอกเพื่อนฝูงให้มา ทำบุญด้วย เป็น <coughs> เป็นศาลาแรก ทางเข้าวัด ชั้นสองเลย เป็น เป็นเหมือนหอฉันเลยเนาะเจ้าค่ะ
ใช่ครับตรงนี้เป็นหอฉัน
พูดว่าหอฉันเนาะ
ใช่
ค่ะ ใหญ่มาก เข้าประตูมาจอดรถ เข้าประตูมาขวามือจอดรถขึ้นมาชั้นสองได้เลย จัดวางอาหารได้ พระเณรหกสิบรูป หกสิบรูปเลยค่ะ มาอนุโมทนาบุญกันนะ
ที่เขาจัดนั่นน่ะมันคืออะไรแบบว่า
แม่มาจากวัดอโศก
อ๋อ
อุบาสิกาวัดอโศกมาร่วมบุญ ที่วัดสุทธาโภชน์
ค่ะ
อนุโมทนากับแม่ ลำดวน กับคุณ อ่อนอาย
อายค่ะ
คุณอ่อนอายเข้ามาด้วย
อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
มาแต่เช้าเลย สาธุค่ะ ตอนนี้เราจะไปตรงที่ <coughs> เตรียมทำอาหาร ชั้นล่างนะคะ เป็นห้องเรียนนะคะ ชั้น หนึ่งสองสามเลยค่ะ เป็นโรงเรียนปริยัติ พระเรียน เรียนเต็มอยู่ค่ะ เราจะไป ห้องครัวนะคะ ห้องเตรียมอาหารนะคะ
แล้วก็จะมาไล่ข้างล่างอีกนี่นี่ลูกสาว
สวัสดีค่ะ นั่งฟ้าทั้งหลายนั่งฟ้าทั้งหลาย
สวัสดีเด้อพี่น้อง
นี่จะบอกว่าถ้าของคุณน้อยนะคุณน้อยต้องฝากต้องห่อใบบัวมา
ขอบคุณค่ะ
นี่ที่เจอกันที่ที่ที่พ่อเสียนใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
ใช
สาธุค่ะ
่
เนี่ยลูกศิษย์แม่ลูกศิษย์แม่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 
สาวสาวแม่
นี่แล้วเมื่อวานนี้เราไปนั่งตรงตรงสันตรงตรงพ่อเสียนอ่ะพอเรามีเราจะไปล้างล้างหมูไง
จ้าจ้า
แล้วตอนนี้เสร็จพอดีพระไม่มา
คุณ คุณสุพรเป็นผู้นำบุญค่ะ
เมื่อวานมันเป็นวันพระ
อ๋อไม่ใช่ค่ะทุกคนร่วมกันค่
ค่ะ
เมื่อวาน
ไม่
ะ
เป็นวันพระใช่ไหม
งั้นก็ไม่ได้มาวัดนี้ค่ะ
พอตอนนี้เสร็จเรา
อ่าเดี๋ยวได้
ไม่รู้จัก
ก็ไปนั่ง
ทำไมทำไม
พระไม่อยู่
ค่ะ
ก็ไม่รู้จักวัด
คนมันเยอะ
ไปไปนั่งเรียน
เนาะ
อะไรเสร็จมีคนก็ถามว่า
บาลีกับพระอาจารย์ก่อนปะ
แม่
ค่ะ
แล้วแม่สินมาไหมแม่สินบอก
สวัสดีค่ะลิซ่าลิซ่าก็ม
สวัสดีค่ะ
เดือนหรือเปล่าเรา
า
มาแล้วค่ะวันนี้ดิซ่า
ไม่แน่ใจไง
ลิซ่าไม่
มาตำส้มตำค่ะ
ลิซ่ามาทำส้มตำ
นี่ค่ะ
อ๋อ
เขาถามหาแม่สินเห
หน้าตาอย่างนี้เ
เขาถามหาแม่
รอ
ลยอย่างนี้ไปเลยค่ะ
สินบอกแม่สินแม่
เท่
วางอย่างนี้ค่ะวางอย่างนี้
สินแม่สินแม่สิน
เท่เท่
ค่ะ
มาจะมาบ้างไหนเนี่ย
เท่เลยลิซ่าเนี่ย
วันนี้นะคะก็มาตำส้มตำกันที่วัดเลยนะค
หรือว่า
แบบประยุกต์เลยนะเนี่ยตำไทยใช่ไหม
ะ อืม
ใจนะ
คะ
ใส่ปลาร้าด้วยค่ะ
เราว่าอย่างเงี้ย
นี่
ใส่ปลาร้าด้วย
นี่
ของไทยแท้ต้องมีปลาร้
ประยุกต์ประยุกต์
ปลาเหนื่อยจะไม่ใช่ปลาร้าเหนื่อย
า
สะอาดนะคะใส่ถุง
อันนี้มี กระเทียม
กระเทียมค่ะปอกค่ะปอกกระเทียม
มะละกอกี่กิโลคะ
โอ้ย พี่พร
ฮะ
อะไร
แตกไปเหรอ
ยังไม่แรงแยกเลย
เฮ้ย แหม
ยัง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 
แล้วมาแล้ว เจ๊
แค่เป็นเต้าผงเอง
อืม
อ๋ออีกด้านนี้มันจะไม่ได้เลยยาย
แต่ข้างหลัง
ตามตามตาม
ยุ่ย
ไม่มันต้องมันต้องคืนอย่างนี้เจ๊เจ๊
วันนี้ส้มตำ
พอแล้วพอแล้ว
ส้มตำจาก
ไม่ได้
พอแล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
แม่กองศิลป์โภชนาค่ะ
พอ มากกว่านี้ไม่ได้
<laughs> ส้มตำแม่กองศิลป์โภชนากับลิสบายโดยบายลิซ่า
โอ้ยอยู่บ้านตั้งตึมเราก็คิดว่า
อืม อืม
เหมือนวัดอโศกเฮ้ยใหญ่เลยดีจังเลยเนาะเราไม่เคยมาขอบคุณ
อืม
เนี่ยเราก็มีโอกาสได้มาเพราะคุณพรนี่แหละ
ใช่
ชอบพาเรามาทำบุญอย่างนี้แหละ
สาธุสาธุ
ไม่คือ
เปิดหูเปิดตา
เราก็อนุโมทนากับเขา
คือคือไม่ใช่ว่าอยู่วัดอโศกไม่ทำบุญก็ทำไงแต่วัดอโศกเราก็จะทำ
เออ
แต่ทำกับอาจารย์ที่เรียนหนังสือไง
น้อยเพราะว่าไม่อด
ค่ะ
ที่
อ๋อ
ค่าเรียนนะ
นี่ก็จะแบบเราก็อยากให้ท่านฉันหลากหลายอย่างเงี้ย
ค่าสอนค่าเรียนหนังสือว่าค่าเรียนบาลีเนี่ย
อ๋อค่ะ
เราก็อยากทำอาหารอร่อยๆให้ท่านได้ฉัน
อ่ะพาไปดูห้องเรียนก่อนไหม
อืม
ไปทุกที่
ไป
เอา
ค่ะ
ไปดูห้องเรียนก่อนไหมไป
สามสาวสามสาวไป
ไป
สาวๆไปดู
ค่ะ
กันไป
ก่อนการก่อน
ห้องเรียน
ไปไป
ที่พระจะเลิก
ใช่ก่อนพระจะเลิกไปดูห้องเรียนกัน
ไป ไปแล้ว ท่านกำลัง
เป็นรูปารมณ์แล้ว
จะเลิกแล้วนะไปเลยท่านกำลังจะเลิกแล้ว
ไปไปเยี่ยมนักเรียน
ไปดูห้องเรียนได้เป็นรูปารมณ์
รูปารมณ์แปลว่า
อ่า ฮะ
รูปารมณ์
รูปที่เป็นอารมณ์
รูปที่เป็นอารมณ์
อ่า เป็นโสมนัส
รูปารมณ์เป็นสมณะ
เป็นโสมนัส
ปิติสมนัส ดีใจ โอ้ย หกสิบรูปเนาะพี่พร พระ
ฮะนี่
อยู่ที่นี่หกสิบ นี่ไงรถพี่พรเจ็ดหนึ่งสี่ใช่ไหมคะ
อืมจ้า
อืม อ๋อเรามาเข้าข้างนี้ก็ได้เราไม่ต้องเข้าฝั่งนั้น
เอาเมื่อกี้ไปเข้าฝั่งนั้นใช่ไหม
ค่ะ ตรงนี้เข้าประตูตรงนี้
เมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นโรงเรียนไงแล้วก็ทางกทมถามจะให้ทุบไหมเขาจะคืนพื้นที่ให้วัด
ค่ะ ค่ะ
วัดก็บอกไม่ต้องทุบเอามาเป็น
ค่ะ
ก็ ก็เลยมีตึกมีตึกเจ้าวาดก็เลยวางแผนสอนบาลี
กี่ชั้นพี่ที่เรียน
สี่เรียนชั้นเดียว
ค่ะแต่อาคารนี้สี่ชั้น
ชั้นหนึ่งสามปีใช่
ค่ะมีสามปี
รุ่นหนึ่งสามปี
รุ่นหนึ่งสามปี
พุทธศาสเนในพระพุทธศาสนา
เป็นห้องเรียนนะคะ
ขอจงเป็นตะวังอันว่าท่านอโรโคเป็นผู้ไม่มีโรคสุขิโตเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความสุข สหกามยาติด้วยญาติ
เรียนแบบเรียนแบบทันสมัย
ทั้งปวงโหอีขอจงเป็นสาอิ
ไม่งั้นข้างหลังจะมองไม่เห็นกระดาน
ใช่ค่ะ
อันว่าหญิงนั้นอัตตลัทธาเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้วสุขิตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความสุข
สาธุ
เรียนที่นี่ตำรวจตำราฟรีหมด
วิรุณาเป็นผู้ครอบงำแล้วพุทธศาสเนใน
ฆราวาสก็เรียนได้ด้วย
ใช่
พระพุทธศาสนาโหตุขอจงเป็นตะวังอันว่าเธออโรคาเป็นผู้ไม่มีโรคสุขิตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความสุขสหกามยาติด้วยญาติทั้งหลายสัพเพ
สาธุข้าวทุกเม็ดน้ำทุกหยดได้ประโยชน์สูงสุดเนาะเนี่ย
ขอจงเป็น
ให้ร่างกายกำลังกับพระสงฆ์
เวทนา อันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นอัตลัทธาเป็นผู้มีประโยชน์อันได้แล้วสุขิตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความสุขวิรุณาเป็นผู้ครอบงำแล้วพุทธศาสเน
ได้มีไม่ต้องมาห่วงหาเรื่องอาหารการกิน ได้ตั้งใจเล่าเรียน สืบทอดเผยแผ่ศาสนาต่อไป เป็นรากแก้วของศาสนาต่อไปถ้าไม่มีการเรียนศาสนาก็ต้อง
ในพระพุทธศาสนาโหตุขอจงเป็นอุเบอันว่าท่านทั้งหลายอโรคาเป็นผู้ไม่มีโรคสุขิตาเป็นผู้ถึงแล้วซึ่งความสุขสหกามยาติ
มลายหายไป นี่คือผู้สืบทอด เพื่อที่จะเป็น กิ่งก้านสาขาต่อไปในอนาคต สาธุขอบคุณพี่พรค่ะขอบคุณนะคะพี่พรสวัสดีค่ะ
ด้วยญาติทั้งหลายสัพเพหิทั้งปวงโหทาขอจงเป็นโสวิเศษณะของปุริโสปุริโสสุทัตต